มาระวังเราตอนไหนฉันก็ไม่รู้
สวัสดีครับ
ใกล้เธอเท่าไรตอนนี้ฉันเคย
อ๋อแนะนำตัวสวัสดีครับเก่งกฤษครับ
น้ำปิงนภัสกรครับ
เฟิร์สวันวรรณกรครับ
ยังไง ก็ไม่ตัวเองความนี้ฉันไม่ต้องไปแต่ความกับฉันไม่ใจก็คงได้แต่
ยังไงบ้าง
ทำ
วันนี้
ก็มาร่วมงานครบรอบ60ปีเดลินิวส์นะครับ
มันทำให้ฉัน
ครับผมก็ดีใจมากๆครับที่ทาง งานครบรอบ60ปีของเดลินิวส์ก็ผม
น้ำปิงก็รู้สึก ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่พวกเราทั้ง 4 คนได้มาร่วมงานในครั้งนี้ครับเพราะว่าเป็นอีกงานใหญ่ของเดลินิวส์เนาะครบรอบ 60 ปีแล้วเราก็ได้มาเจอพี่ๆสื่อแล้วก็มาเจอหลายๆคนที่โอ้โหถือว่าเราได้รับเกียรติมากๆเลยที่ได้มาอยู่ตรงนี้ก็ดีใจกับเดลินิวส์มากๆเลยครับ
ครับเก่งก็ดีใจมากๆครับเป็นปีแรกที่เก่งได้มาร่วมงานครบรอบของเดลินิวส์นะครับก็เก่งก็โตมากับเดลินิวส์ตั้งแต่เด็กๆเลยก็รู้สึกภูมิใจที่วันนี้เราได้มาร่วมงานนี้ครับก็ดีใจที่ได้ออกมาร้องเพลงกับเพื่อนๆด้วยครับ อวยพรให้ อวยพรให้เดลินิวส์ ทุกคนเลยเหรอ ครับก็ขออวยพรให้เดลินิวส์นะครับ มีความสุขมากๆนะครับผลิตคอนเทนต์ดีๆออกมาเยอะๆนะครับอยู่คู่กับคนไทยไปนานๆครับก็เก่งก็จะเป็นกำลังใจให้แล้วก็ติดตามเดลินิวส์ต่อไปครับ
ครับน้ำปิงนะครับก็ ขอให้เดลินิวส์นะครับยังอยู่คู่กับคนไทยไปอีกนานๆเลยนะครับเป็นร้อยเป็นพันปีนะครับเชื่อว่าสังคมไทยเราก็ยังต้องการนะครับคอนเทนต์ดีๆจากเดลินิวส์อีกเยอะนะครับแล้วก็ ทุกวันนี้เราก็ยังเสพข่าวเสพสื่ออยู่ทุกวันเพราะฉะนั้นเดลินิวส์ ไม่หายไปแน่นอนแล้วเชื่อว่าจะยังอยู่คู่กับคนไทยไปอีกนานมากเลยครับ
ฉันจะลืมเธอก็ไม่รู้
ก็ ขอให้ พี่มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ก็ขอให้ อยู่คู่กับคนไทยไปนานๆเลย
ก็นะ
ขอบคุณเดลินิวส์มากเลยนะคะ
อ๋อเขาบอกว่าให้พูดดัง
งานในค่ะตอนนี้งานของคุณเป็นยังไงกันบ้างเลย
อ๋อ
อ่า โอ้ยต้องคนนี้เลยล่าสุดเพิ่งออกผลงานมาใหม่
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องพลอย ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะน้องพลอยค่ะมา
ของผมก็มี เป็นเพลง OST ครับผมประกอบซีรีส์เรื่องคุณไม่ไปต่อนะครับผมชื่อเพลงว่าเริ่มใหม่อีกครั้งครับผมไปฟังได้ทาง
ได้ เพราะวันนี้ได้มาแบบว่ามอบความสุขเพลง spoil ทุกคนได้ฟังกัน รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาร่วมงาน
YouTube DMD Music
60 ปีเดลินิวส์ในวันนี้คะโอ้ยรู้สึกดีใจแล้วก็
จริงมันมี ตอนนี้จริงๆ หลายช่องทางใช่
ใช่ครับ
ขอบคุณทางเดลินิวส์
แต่ว่าผมก็จำไม่ได้ว่ามีที่ไหน
มากๆเลยค่ะที่
บ้าง
นึกถึงหนูด้วยหนูก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานนี้แล้วก็อยากจะขอ
เป็นยังไงบ้างเฟิร์สวันได้เป็นศิลปินเต็มตัวแล้วมีซิงเกิล
ก็
อวยพรเดลินิวส์นะคะเลยค่ะปีนี้เป็นปีที่ปังๆของเดลินิวส์แล้วก็ขอบคุณที่นึกถึงหนูตลอดด้วย
ดีใจมากๆครับผมที่มันเหมือนเป็นแบบว่า ความแบบเป็นก้าวหนึ่งของความฝัน
มีคน
นะคะโอ้น่ารักมากเลยแต่ต้องถามนิดนึงว่าค่ะของสีชมพูของหนูนี่คือทำมายังไง
อื่นที่แบบว่าได้ฟังแล้วเขาแบบ คอมเมนต์อะไรยังไงบ้างไหม
อ๋อผมใช่ครับผมได้อ่านอยู่ครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยครับผมที่แบบว่า
ค่ะก็เป็นสีอยู่ ต้องสมชื่อพลอยชมพู แล้วก็เป็นสีของเดลินิวส์ด้วยวันนี้ใช่
เข้ามาแบบว่าคอมเมนต์แบบ
ค่ะดีเลยเข้ากับธีม
ดีใจกับผม ครับผมแบบ
สุดเลยนะคะอ่ะสุดท้ายนี้ค่ะ
มันมีค่าสำหรับ
ให้น้องพลอยชมพูฝากผลงานไว้หน่อยดีกว่าค่ะได้ค่ะก็อย่าง
พี่เติ้ลล่ะพี่เติ้ลว่าไงฟังเพลงน้องแล้ว
ฟังเพลงแล้วครับก็คือเพราะมากอันนี้ก็คือเวลาเปิด
สองเพลงที่ลองไปในวันนี้ก็เป็นซิงเกิลใหม่ของชมพูทั้งสองเพลงเลยเพลงแรกก็คือเพลงแหละที่ซึ่งปล่อยมาได้ประมาณอาทิตย์หนึงแล้ว
แบบว่าสตรีมมิ่งขึ้นมาเปิดยูทูบขึ้นมาไงครับก็คือขึ้นหน้าแรกอันแรกเลยครับขึ้นอันแรก
แล้วก็
เลยก็ฟัง
เพลงไทม์ไลน์ที่จะได้ยิน
ทุกวันฟังทุกเวลาก่อนนอนก็ฟังนอนฟังครับ
ในที่เพิ่งร้องไป นี้ก็
วันละ
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะปี
กี่รอบฟังวันละกี่รอบ
โอ้อันนี้นับไม่ได้อันนี้พูดจริงๆนะครับอันนี้ไม่ได้โกหกอันนี้พูดฟังหลายรอบมาก
นี้ก็สัญญาว่าจะกลับมาแบบเต็มที่เลยปล่อยให้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ไม่ได้โดนบังคับ
อะไร
เราติดตามผลงานของน้องพลอยชมพูได้เลยนะคะช่องทางไหนบ้างคะน้องพลอย
ไม่ได้โดนบังคับถามน้องได้ครับเพราะว่าน้องดูโทรศัพท์อยู่แล้วก็เห็นไหมขึ้นหน้าแรกใช่ไหมครับ
ทุกช่องทางเลยค่ะ Facebook IG TikTok
จริงครับ
ไปพอครับพร้อมมากครับเพลงนี้ขอฝาก
ได้หมดทุกอย่างเลย search พลอยชมพูก็เจอหมดเลยน่าจะเจอค่ะ
ผลงาน
แล้วของเติ้ลนะคะจะมีอะไรให้แฟนๆรอติดตาม
เผื่อใครแบบว่าไปเต้นชาลง challenge ด้วยกัน ได้เลยรอกดไลค์รอส่ง
ก็ตอนนี้ก็กำลังเรียนอะไรหลายๆอย่างพัฒนาตัวเองครับทั้งด้านการแสดง
ได้เลยค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องพลอยชมพูค่ะ
acting
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้วันนี้น่ารักมากๆเลยนะคะมาร่วมมอบ
พยายาม ทำให้ตัวเอง พัฒนามากขึ้นด้าน skill ต่างๆครับแล้วก็อยากฝากให้ทุกคนรอติดตาม
ความสุขให้กับเราบนเวทีแห่งนี้ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะแฟนคลับทุกคนขายังไหวกันอยู่ไหม ถ้ายังไหวขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว
นี้
เดี๋ยวเราตอนนี้จะมีสองศิลปินด้วยกันนะคะขึ้นมามอบเพลงเพราะๆให้ทุกคนได้ฟังกันในงานวันนี้
ต่อไปว่า เป็นยังไงบ้าง
ก็
นะคะ ยังไงใครที่ถ่าย
Survival สำหรับ Survival นะครับก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการถ่ายทำเนาะ
ศิลปินทุกคนหรือว่าภาพบรรยากาศในงาน
ก็
ติดแฮชแท็กให้เราสักนิดหนึ่งถ้าจะลงในโซเชียลนะคะ
ของพวกเราก็ เดี๋ยวน่าจะมีอีกท
แฮชแท็ก 60ปี Daily News ค่ะแฮชแท็ก
ีน่าจะประมาณ เดือนหน้าครับก็จะมี
Daily News แล้วก็ Daily News ออนไลน์นะคะจะได้เข้าไปดูภาพความประทับใจด้วยกันเนาะโอ้วันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทุกคนมาร่วมเฉลิมฉลองด้วยกันเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันครบรอบ
ช่วงนี้ก็จะเป็น เหมือนกับที่ทุกคนบอกว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เวิร์กช็อป คิวแบบเรียนร้องเพลงอะไรแบบนี้ครับ ใช่
60 ปี Daily News นะคะ
ก็ Survivor ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เราได้แบบพัฒนา
แล้วก็มีกิจกรรมจากบูธต่างๆของเราคิดว่าทุกคนจะ
skill เยอะมากแบบว่า
อิ่มเอมใจ
ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงถ่ายทำอยู่เลยนะครับก็ยังไงฝากส่งกำลังใจให้พวกเราได้ด้วย
มีความสุขกลับบ้านกันไปในวันนี้นะคะและศิลปินคนต่อไปของเรานะคะก็
ใกล้หรือยัง ก็ต้องบอกว่า
มาเป็นแนวแบบว่า
แอบใกล้แล้วแต่ก็ไม่ใกล้ขนาดนั้น
วงดนตรีกันบ้างดีกว่า เปลี่ยนแนวหน่อยเดี๋ยวไม่ใช่เต้นดนตรี
<laughs> น่าจะอีกสักพักหนึ่ง
ถ่ายด้วยไหม
ซะโอ้โหเต็มที่
อยากรู้ว่า
ลุกขึ้นมาเต้นอะไรอย่างนี้นะคะคุณพี่มีเต้นไหม
ถ่ายครับอยาก
ใช่
ไม่มีเนาะ
เล่นแล้ว ถ่ายฮะ
โอเคได้เลยพร้อมไหมคะทุกท่าน
ให้มันสมจริงครับ
สมจริง
ยังนะเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ
อะไรนะครับ
ตากแดด
ยังไงสามารถเข้าไป
ตากแดดไหมสำหรับคิวของเก่งน้ำปิงอ่ะยังไม่มีตากแดดแต่พี่ๆน่าจะไปตากมาแล้ว
ดู ช่องทางได้เลยนะคะตอนนี้เรามีไลฟ์สดกันด้วยนะคะผ่านทาง
spoil หรือเปล่าเนี่ย spoil ไว้เนี่ย
ไม่ได้ spoil
www.dailynews.co ค่ะ นั่นเองค่ะแล้วก็สามารถติดตามกิจกรรมของเดลินิ
อะไรนะครับ
อาจจะโดนแดดไม่ได้หรือเปล่า
วส์หลังจากนี้ได้เลย
ตัวละคร
ตลอด
อ่
พวกเราก็บอก
ทั้งปีบอกเลย
า
ไม่ได้ไม่รู้
ว่ามีอีกหลายกิจกรรมให้ทุก
กลัวดำไง
<laughs> เป็นซอมบี้ติดแกลม
คนได้มาร่วม
ใช่ครับ
เธอกลัวผิวเสีย
สนุกได้ร่วมติดตามกันนะคะเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่
ก็เลยอยู่แต่ในร่มอะไรอย่างงี้ก็รอดูนะครับ
มากๆสำหรับ 60 ปี Daily News นะคะ
สงกรานต์นี่คือแฟนๆได้เจอพวกเราสี่คน กันบ้างไหมเอ่ย
และบอกเลยว่าหลังจาก
อะไรนะ
สงกรานต์แฟนๆได้เจอพวกเราสี่คนกันบ้างไหมคะ
หนุ่มๆมนายนะคะเดี๋ยวเราจะมี
โอ้ได้เจอ
อีกหนึ่งศิลปิน
ได้
ครับ
ได้เจอครับ
เจอกันแน่นอนครับตลอดทั้งเดือน
คนไหนตรงนี้มารอใครกันจ๊ะ
ฝากแฟนๆไปเจอกันไปสาดน้ำกัน
ตรงนั้นแหละมารอใครกันเอ่ย
สงกรานต์มีใครเป็นคิวแรกๆบ้างครับ
โอ้โหตรงนี้เป็นชาว USER หมดเลยเหรอ
สงกรานต์นี้ เราคิวแรก
เราสองคน
เราสองคนคิวแรก
เดี๋ยวรอเจอได้เลยแต่ว่าตอนนี้หนุ่มๆก็มารอ standby ตรงนี้แล้วด้วยนะคะสวัสดีหนุ่มๆสี่คนด้วย
ก็ถ้าแบบแฟนๆคนไหนยังไม่มีที่ไปไม่ได้กลับบ้านหรือว่าไม่มีที่เที่ยวก็
สวัสดีค่ะ
อยาก ชวนมาสนุกกับพวกเรากันครับผมพร้อมพร้อมมีพร้อมให้ทุกคนมาแล้วมาสนุกกัน ใช่ครับวันที่เท่าไหร่
วันที่12ครับผม12 อีก2 วันครับผม มาเจอกันได้ครับ
แล้วส่วนของเราครับ
สวัสดีชั้นสองด้วยนะคะ มองลงมาเห็นชัดไหมจ๊ะ
ของพวกเราก็เป็นวันที่16ครับ
ชัดเจนเลยค่ะตรงนั้นวิวดีใช่ไหม
ใช่ก็อยากให้ทุกคนไปเจอกันเยอะๆครับไปเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยกัน
เอาเป็นว่านะคะถ้าใครถ่ายภาพถ่ายวิดีโอ
ใช่ก็ ถ้าใครที่รู้สึกว่าปีนี้อยากมาแบบ
ลงในโซเชียลทุกช่องทาง
สนุก แล้วก็อยากมาแบบอยู่กับพวกเราใน moment นี้ด้วยยังไงก็ฝากติดตามได้
อย่าลืมติดแฮชแท็กไว้ด้วยนะ 60 ปีเดลินิวส์
ไม่ได้มีแค่พวกเราแต่ว่ามีน้องๆพี่ๆดูมันดิอีกหลายคนเลยนะครับ
เดลินิวส์แล้วก็เดลินิวส์ออนไลน์ด้วยนะคะ
ครับ
ที่
เข้าไปดู
ไปร่วมงานสงกรานต์ต่างๆนะครับ
ภาพความประทับใจเผื่อใครจะแอบถ่ายพิธีกรติดไปบ้าง
ก็เชื่อว่าถ้าใครที่ ยังไม่ได้กลับบ้านต่างจังหวัดอยู่กรุงเทพก็มาร่วมจอยกับพวกเราได้เลยครับ
ยังไงแท็กพิธีกรมาได้นะคะในวันนี้ชิชา _G20
ขอบคุณครั
ขอบคุณนะครับ
นะคะเผื่อ
บ
มีภาพหลุดขำๆก็มาแชร์กันได้